คืออังกฤษไม่เก่งไม่เป็นไร แต่ใจได้ ผมมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟัง วิชาภาษาอังกฤษครับ วันนั้นมาสเตอร์บอกว่าจับคู่กัน แล้วออกมาเล่น role play คู่ละสองนาทีหน้าห้อง role play คือการที่คุณออกมาคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ เล่นละครอ่ะเหมือนเล่นละครกัน แต่คุณต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษเพื่อเก็บคะแนนอ่า
อ่า
พอบอกว่าจับคู่ทุกคนจับคู่คนเก่งไปอยู่ด้วยกัน คนเก่งไปอยู่ด้วยกัน ปัญหาคือบุญชูกับราชา ผมเห็นแล้วราหูอมและไอ้คู่นี้ มึงไม่รอดแน่ๆยังไงก็ไม่รอด ภาษาไทยมึงจะพูดกันไม่ค่อยชัดเลย ถึงเวลาครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหน้าห้องครับ บุญชูกับราชาออกไปหน้าห้องครับ สมมุติ สมมุติว่ามันเอาเก้าอี้ออกไปตั้งสองตัวครับ ราชานั่งปั๊บบุญชูยืนอยู่ตรงนี้ บุญชูบอกกับทุกคนในห้องครับ This situation take place in a restaurant เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในร้านอาหารแห่งหนึ่ง บุญชูเดินเข้ามาครับ Excuse me, anyone sit here? มีใครนั่งไหม ราชาตอบ No เหมือนแบบนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ในร้านอาหาร No ไม่มีคนนั่ง เชิญครับ ไอชูนั่งปั๊บ Anyway, uh, where you come from? ถามว่าคุณมาจากประเทศอะไร ราชาตอบ I'm from Thailand ไอชูตอบ เอ้า คนไทยเหรอครับเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมาเจอคนไทยที่นี่ พี่มายังไงครับเนี่ย
เดี๋ยว
เรื่องจริง ทั้งห้องมองหน้ากันเหลือหลาเฮ้ย ได้เหรอวะ ได้เหรอวะ
มาสเตอร์ มาสเตอร์ว่าไง
มาสเตอร์นั่งให้คะแนนอยู่ โอเค บุญชูราชา เฮ้ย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 บุญชู อะไร อะไร บุญชูหันมา มาสเตอร์ครับ มาสเตอร์เจอคนไทยต่างประเทศก็ต้องคุยภาษาไทยกันดีครับ
เดี๋ยว
หนึ่งนาทีเต็มๆแม่งคุยไทยกันตลอดเลย
คะแนน
ศูนย์ ใครให้ก็บ้าแล้ว คือใจอะใจอะมันได้จริงๆ ผมนั่งอยู่แบบ เฮ้ย โอ้โห ไอชูแม่งใจแม่งได้ว่ะ